สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมพานไก่ครับในช่องไก่คนหากินครับ ครับวันนี้ภารกิจมาย้ายต่อเออไม่ใช่เอาต่อให้เขาครับ นี่ นี่นะครับ เขาให้มาเอาให้ครับ เดี๋ยวพาไปดูต่อนะครับ หนุนพานผลอยู่บนยอดแล้วครับ ครับพี่น้อง โอ้โหพันผลทำไมเนาะเนี่ย แต่งแสงไฟเลยนี่ โอ
เปิดละอุดอุด้น้ำมันเนาะ
ที่แรกคือโอ้โหดูชุดนี่พี่น้องดูชุดพานผลนี่แหละ
จุดที่พึ่ง
ชุดดูชุดนี่ผมจะถ่ายชุดให้ดูเด้อ นี่พี่น้อง
ที่พึ่งครับ อันนี้ไม่ได้ตัว
โอ้เต็มยศเลยเต็มยศเลย
อ๋อเพื่อเพื่อสถานการณ์ฉุกเฉินครับเพราะว่า
<laughs>
ต่อมันเป็นต่อโพรงครับมันเอายาก
นี่ปักพง
เราไม่รู้ว่าทางออกทางเขามันกี่ทาง
มันมีสองทางเนาะ
นี่ผมประจำการทางบนครับมันเป็นโพรงใหม่ใหญ่เลยนี่ ตอนกลางวันเห็นมันบินเขาบินออกครับผมก็เลยเอา
นี
ผาคีริวมาอุดไว้
่
ส่วนพันไก่จุกรูรูรักมันด่านนู้นครับผมเรียบร้อยแล้วจุกเรียบร้อยแล้วพันไก่พาพี่น้องไปดู
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูครับ ครับพี่น้องนี่ครับ สำลีผมจุกไว้แล้วครับนี่
ถอดออกดูดู
เอาลองไหม
แล้ว
<laughs> ลองเลยเนาะ แต่
อย่าไปทันเลยกัน
มันไม่ได้ยินเสียงนี่เนาะ
ปกติมันงุ้งอยู่ดิ
มันมีแม่เดียวนี่ อ่ะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมเป่าไอ้
น้ำมันเขา
เป่าน้ำมันเขาครับ
ไม่ดิไม่หึงเลยนี่
อู้ ได้ยินแล้วไหมยินไหมพี่น้อง
ได้ยินไหมนี่
นั่น มันได้กินปากผมหรือเปล่า
สลบไวกว่าอีก เอออันนี้ฮาว่ะ เออโอ้สลบไวกว่าด้วยเนาะ
เอาพี่น้อง <laughs> เดี๋ยว
รอสักครึ่งชั่วโมงกันแหละเนาะ
ครับ
โอ้ยเลยไปส่ง
ฟังเสียงเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ไหน
เอา อัดกิ่งปากเข้าไป
เพิ่มพลัง
<laughs>
เพิ่มพลังยาสลบแต่มันก็ยังอยู่ในโพรงไม้อยู่ผมก็เลยเอา พาคีริวชุบน้ำมันอุดโพรงเลยครับทีนี้ เอาละครับรอดูนานๆครับผมเดี๋ยวก็สลบครับ
ครับพี่น้องไฟหนึ่งก็แม่อุดอย่างเดียวเลยครับฟัน
ตื่นเต้น ตื่นเต้นครับทั้งนี้
<laughs> มันออกมานี่ครับ
แม่แม่ แม่ไตลงมานี่เนาะ
ออกมาเต็ม เต็มนี่เลยครับ
สี่ห้าแม่เนาะ
โอ้
ผมเอาผักคีริวอุด
ของผมมีแค่นี้เลยครับ ดีๆเลยแบบไม่ต้อง
ผมทั้งนั้นมีตื่นเต้นเลยนี่
อ่ะไม่ตื่นเต้นโดนเป่าไป สามรอบเรียบร้อยเลย
ยาสลบ
<laughs> อย่าสลบ
มาเป่ารูนี่หนึ่งอะไรเงี้ย
อย่าสลบอย่างดี นะครับเดี๋ยว ไปดูผลงานคอยดูผลงานกันครับ
นู่นแหละครึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง
มานั่นนะครับกำลังหึ่งหึ่งหึ่งครับ
สลบไม่รู้ป่ะ พอมันออกมานอกรังที่พันไก่แล้วมันก็ตายอยู่ในโพรงเลยไหม
เอานี่
อือ ออกมานอกรังเลย
เอาพุงใหญ่เลยที่นี่น้ำมันยังจะพอไหม
ไม่เป็นไรปั๊มยังไม่ปิดหรอก
โอเคครับ ครับโอ้เงียบแล้วพี่น้อง
หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
ผ่านไปหลายนาทีกัน
ทำไงทีนี่ขวัญจามเลยมั้ง
ลองแก้ดูแล้ว เงียบเลยดินี่
ขวัญ
โอ้เงียบแล้วครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ดูผลงานเด้อว่ามันจะอลังการไหมครับ นี่ครับพี่น้อง จะลบแล้วครับ
มันจะฟื้นไหม
เห็นนะครับโอ้เอาครับเดี๋ยวจกเลย
ถุงมือเอามาดิเอาไหม
แมวแมว นี่ดูภูมิดิ
พานไก่เจาะเข้าไปได้แล้วครับ พานไก่พาพี่น้องดู ไหนรังมันอยู่ในระบาดนี่
นี่นี่
ข้างล่างนี่
<laughs> รังคือไม่มีรังนี่แหละ
ไม่ใช่ว่าควันมันนี่นะ
มีรัง
มีชั้นมันต้องมีแล้วเนาะ
มีชั้นเดียวเปล่า
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
พูดถึงว่า
พอได้กินไหม
กินกิน
ตัวต่อ
กินกินกิน
เพราะบางทีปลวกมันขึ้นก็ตอนในเต็มเลยเนี่ย
พอได้
มองเห็นแล้วเนี่ย
ชั้นเดียว
ชั้นเดียวโอ้ย ที่พอได้ลาบไหมฮะ
นางพญา
เฮ้ยเออ
ที่ตายอ่ะ
นางพญา
ตัวอ่อนมันปะ
นางพญาเปล่า
เอา บินได้ยัง
มันล่วงไปอยู่ไหนมัน ต้องตำมืดเลย
จ้า เคลียร์ให้มันล่วงลงไปนะ
ตัวอ่อนมันหรือเปล่าวะ
น่าจะเป็นตัวอ่อนนะดูสีมัน
แต่อะไรก็แผลบๆเลย
นี่ลองดูกันเหรอ
ลองไหมล่ะพี่ลอง
ขอเคลียร์ทางสักครู่ครับผมครับ
จุกเลยเดี๋ยว ไหนเลยไหม ดู รัง
ไก่
สู้ๆไก่สู้
มันต้องพังตัวนุ่นก่อนไหม
ๆมันมันใหญ่
เอาเร็วนี่นี่อีก
จ้ะ
โอ้
เอาอะไรเท่าที่เอา
เอาไงไก่
อุ้ยไอ้จอย เออหนักอู้ยจานห่วงห่วงกันเลยได้ เนาะ เดี๋ยวส่วนใหญ่ก็ยังกลับมาอยู่แล้วครับพี่น้อง ว้าวว้าวว้าว โอ้ยไหนพี่น้อง โอ้ โหสวยจังขนาดไม่ใช่ฤดูของโตเนาะ อืมนะครับ งามครับผม ดีนะครับผม ไว้ในต้นสงต้นเฟิร์นกับนะ
ลงข้างล่างหมดเลยนี่
จ้ะตัวแม่มันเพราะว่าตัวแม่มันออกมาจากรังครับ
อืมอยู่
ผม
นี่
ผมผมไม่ได้อุดรูมันนะมั้ง <laughs> อุดโพรงเอา
อืม เอาง่ายไก่เอาง่ายได้ที่นี่
อืมตกไปอยู่สามสี่เมตร
แต่มาเถอะ
เอามัน
สามสี่ชั้นหรือสามสี่ตัว
สามสี่ตัว
อืม
<laughs> เป็นไร
ธรรมดาดอกนะ
เอาไงต่อนี่ทางนี้ก็ลองมาประเมินทางนี้ดูไก่
โจ๊กเดี๋ยวมัน นี่
อืม
นี่มันแม่น
นี่
เออมีแม่มาดูดึงด้วย ถุงมือก็ไม่ได้ใส่ แต่โชคดีที่แม่มันตกลงไปในโพรงครับ
โอ้
แม่มันไม่อยู่กระลัง เพราะว่าผมไม่ได้อุดรู
ปากควันไหน
ผมก็ไม่ได้อุดรูข้อดีครับ
มีตัวตัว มีตัวตัว
ถ้าอุดรูนี่แม่มันจะค้างอยู่ในรังแต่นี่ผมผมอุดโพรงเลย <laughs> ทีนี้พออุดโพรงมันได้กินน้ำมันมันก็ไตออกจากรังครับแล้วมันก็พอมันสลบมันก็สลบอยู่ในโพรงโพรงมันก็ตกลงไปข้างล่างนู่น
อ๋อ อืม เอานี่ เอาง่ายที่
อุ้ยเสียหลัก <laughs> เกือบไปเนาะ
อันนี้รังจริงดิ
นั่นเดี๋ยวทำไมมันมาแทรกอยู่ตรงนี้
มึงยีทำถั่วไปแล้ววะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพันไก่อย่ามาชนกันเด้อ
อะไรเช่น
ถ้าชนกันนี่ผมหงายโต๊ะหลังเลยนี่ พร้อมกล่องเลยนี่สองตัว <laughs> นั่นนะครับลังต่อดินะครับที่มองเห็นในโพรงนะครับ เอาเอาเอา <laughs> เออเอา
โอ้ไม่มี
อ๋อมันทำปิดรู
มันทำปิดรูเฉย
เออทำปิดโพรงเฉยๆ
นี่
จ้ะ
ทำปิดเฉย
ทำปิดอ๋อมันก็ฉลาดเนาะ
อืม
แค่ปิดโพรงเอาไว้ไม่ให้แสงเข้าไม่ให้หมดเข้า
แค่นั้นแหละ
อืม นี่
อืม เอาชั้นเดียวจ้ะ สองชั้นสามชั้น
สองสามชั้น
โอเคครับเดี๋ยวไปดูที่จริงๆกันเนาะ
ไป ไปดูผลงานกันครับ
ถือว่าภารกิจสำเร็จครับผมครับ
สามชั้น
ส่วนแม่ต่อก็ตกลงไปกองอยู่โพรงลึกสุดนั่นแหละครับ
อืม
จักเป็นยังไงเบิ่งก็ไม่รู้แล้วครับผมแล้วแต่มันละครับผมเนาะตอนเช้าก็แล้วแต่มันจะหาทางออกเองมัน
อืม มีซื้อ ถือขวนมาพร้อมเด้อ
ไปครับลง
ไปครับ
เป็นเป็นเป็น
โอ้
นี่ครับผลงานครับ
อืม
มาแล้วครับ
อุ้ยไก่คนหากิน
ไก่คนหากิน วันนี้หากินต่อ
หากินต่อ
อืม
หากินตับ
หากินต่อ
นี่ครับสดๆเลยพี่น้อง
ตะกัว เลย
อืม
บังหมอหมอบังไฟ
อืม
ได้สดๆนี่ครับยังแกะไม่หมดเลยครับนี่
ขัว ขัวน้ำปลาครับผม
อืม
โอ้
แกะได้ครึ่งนึงแล้วครับผม
สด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 
อืม
ขัวน้ำปลากันเลย ที่นี่มีน้ำปลาไหมครับนี่
มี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 
แกะได้อันเดียวอยู่เลย
ปลามาครับ
เค็มเค็มกร่อยๆยังเหลืออีก
ครับพี่น้อง
ต้องให้มันแห้ง
เยอะเลยครับเดี๋ยว
เหลืออีกสอง
ก่อนไหมหรือว่าใส่ตอนนี้
แกะต่อครับผม
ทำนี้แล้ว
น้ำปลา
เดี๋ยวไปแกะกันต่อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครัวแม่ต่อครับ
อร่อย
ของกลางคืนนี่ก็จะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับเด้อขออภัยครับผมดูเอาดูบรรยากาศเอาเด้อ
อร่อยอร่อย
น้องเลย
นั่นแหละ
บรรยากาศหนาวหนาว
มืดมืด
บรรยากาศ
อืม
มันมืด
อืม
นี่ครับบรรยากาศครับผม
ดูบรรยากาศเอา
หนาวครับช่วงนี้โคราชบ้านผมก็เลยผิงไฟกินต่อครัวกันครับโอ้ยแต่บรรยากาศแท้ๆ
นั่นแหละ
ก็
อร่อยจริงๆ
<laughs>
อืม
ใครจะได้กินอย่างเองวันนี้
จ้าโอ้อาหาร
หวานนี่แหละสุดยอดเลย
อืม
ที่หายากที่สุดแล้วครับ
อืม
อันอันนี้ตัวใหญ่เด้อต่อหูหมู
<laughs>
ไอ้นั่นต่อตลาด ต่อตลาด
ต่อต่อต่อหูหมูเนาะ
ต่อหูหมู
เออต่อต่อหัวหมูครับ <laughs> อันนี้ต่อหัวเสือกับที่ครัวอยู่นี่อันนั้นต่อหัวหัวหัวหมู
ต่อหัวหมู ผสมอีก
<laughs> โอ้สนุกสนานไปครับผม อ่ะเชฟไก่มาไง
อืม
เดี๋ยวกันครับ
อีกสักหน่อยได้กินครับผม
อืมสุดๆเลย ใช่
ครับผมภารกิจเสร็จสิ้นแล้วครับ กลายเป็นอาหารแล้วครับ ก็
อืมสุดยอด ต่อขั้วน้ำปลา
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ